นะครับ นะครับ นี่จะเป็นรูปแบบของเหรียญเจ็ดรอบ นะครับ เหรียญเจ็ดรอบจะมี เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ นะบล็อกนี้จะเป็นบล็อกเนื้อเงินนะครับบล็อกเนื้อเงินตามที่ ทางทีมงานนะครับหรือแอดมินเนี่ย ได้ชี้แจงกันก็คือจะมีสองบล็อกด้วยกันก็คือบล็อกหูขีดด้านนี้นะครับนี่นี่เห็นไหมครับ นะบล็อกหูขีดด้านนี้ กับบล็อกหูขีดอีกหนึ่งด้านก็จะเป็นด้านนี้ครับ นะแต่ ขึ้นอยู่ที่ผู้เล่นละกันนะผมจะไม่แยกว่าใครจะเล่นบล็อกไหนใครจะเล่นยังไงนะครับถือว่าตามค่านิยมของผู้ที่ต้องการซึ่งวันนี้ที่ผมได้มาก็จะเป็นบล็อกบล็อกนี้ นะครับบล็อกนี้บล็อกหูขีดข้างนี้ นะครับซึ่งบล็อกนี้นะจะเป็นบล็อกเดียวที่ จะเกิดเอ่อเสาอากาศนะครับหรือบล็อกเสาอากาศที่เขาเรียกว่าบล็อกเสาอากาศก็คือจะเป็นบล็อกที่ มีเสาตรงนี้เนี่ยถ้าถ้าเนื้อเงินก็จะเห็นติ่งตรงนี้ขึ้นมานะครับอันเนี้ย นะก่อนที่จะเป็นเสาอากาศขึ้นมาเดี๋ยวเราจะได้ดูกันแต่ละเนื้อนะครับว่า เออบล็อกเสาอากาศจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ที่ผมได้มาก็เพราะว่าเป็นเนื้อเงินดังนั้นเรามาดูก่อนเนื้อเงินนะครับเขาบอกว่าเนื้อเงินเนี่ยก็มี เอ่อมีทั้งสองบล็อก นะบางคนก็ว่าของปลอมบ้างบางคนก็ว่าของแท้ก็ขึ้นอยู่ที่ผู้เล่นนะครับว่าจะนิยมบล็อกไหนนะครับแต่ผมเอ่อ เอ่อทำตามทีมงานนะก็คือ ได้มติจากทีมงานแอดมินนะครับแล้วก็ทีมงานของ พระครูสุวรรณวิสุทธิ์ก็คือจะเล่นทั้งสองบล็อกนะครับ สามารถซื้อขายได้ทั้งสองบล็อกก็คือบล็อกนี้ นะครับแล้วก็บล็อกหูขีดข้างนี้นะครับถือว่า ผ่านการปลุกเสกของหลวงปู่เจริญทั้งหมดนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูกันว่า วิธีการดูนะครับเรามาดูวิธีการดูหลวงพ่อเจริญนะครับ วิธีการดูของหลวงพ่อเจริญนะครับดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆเนื่องจากว่าเป็นเหรียญกลมไม่มีห่วงดังนั้นไอการที่ไม่มีห่วงจะดูยังไงนะครับนี่ครับอันนี้คือจุดจุดหนึ่งที่ อ่านี่ครับเห็นไหมครับตรงนี้จะมีติ่งเห็นไหม ด้านเออเขาเรียกว่าหาง พลิกหางเลขเจ็ดก็จะเจอติ่งตรงนี้นะครับ ติ่งของ เอ่อของห่วงเอ้ยของของเหรียญนะครับเหรียญเจ็ดรอบ จากนั้นนะครับวิธีการดูอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ ยันของเขานะจะเป็นปุยๆแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นจุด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 นะครับเนี่ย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 อ่าเนี่ยครับ นี่คือยันของเขาที่ จะเป็นในรูปแบบ เอ่อของแท้นะครับจะเป็นจุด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 เป็นเหมือนปุย เอ่อผดผดขึ้นมานะครับ เนี่ยเนี่ยนะครับต้องเป็นยันแบบนี้นะครับต้องเป็นยันแบบนี้ ใหญ่ๆถ้ายันที่เป็นเส้นเป็นสัน นะครับยันที่เป็นสัน เป็นเส้น แข็งๆนะครับอันเนี้ยไม่แท้นะครับไม่แท้ นะนี่คือรูปแบบหนึ่งนะครับของเหรียญหลวงพ่อเจริญเจ็ดรอบ นะครับอันนี้คือเหรียญเงินเดี๋ยวผมให้ดูแต่ละเหรียญ นะ อ่าก่อนอื่นเลยนะครับใครที่ ดูแล้วก็ ติดตามวัตถุมงคลหลวงพ่อเจริญจากเพจผมนะครับหรือในช่องผมเนี่ย นะรบกวนกดติดตามนะครับกดถูกใจหรือแนะนำ ว่าควรปรับปรุงตรงไหนบางครั้งเนี่ยผมก็จะนำเหรียญ หลวงพ่อเจริญรุ่นอื่นๆมาให้ชมอีกรวมไปถึงพระ วัตถุมงคลหลวงพ่อต่างๆในจังหวัดสุพรรณนะครับหรือว่าที่ผมพอได้ความรู้มาเนี่ยก็จะเอามาให้ท่านสมาชิกได้ดูนะครับก่อนอื่นเลย นะ อันนี้จะเป็นที่ผมเรียงอยู่นี้ก็จะเป็นบล็อกหูขีด นะวิธีการดูง่ายๆนะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกหูขีด เดี๋ยวแป๊บนึง ฟืบอ่า นะครับนี่คือบล็อกหูขีด นะส่วนอันนี้เห็นไหมครับจะมีเส้นอยู่อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกหูขีด เสาอากาศ นะถ้าเต็มสูตรก็คือหลังยันเขยื่อนนะครับอันนี้ก็คือเต็มสูตรเลยทำไมผมไม่แยกที่ผมไม่แยกก็เพราะว่าอันนี้มันบล็อก บล็อก เอ่อก่อน ก่อนที่จะขึ้นมาเป็นเส้นแตกอันนี้ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ในบล็อกเดียวกัน นะครับมันอยู่ในบล็อกเดียวกันซึ่งอีกบล็อกหนึ่งจะเป็นหูขีดข้างนี้นะครับหูขีดข้างนี้ยันเหมือนเดิมยันเป็นเหมือนกันแบบนี้ดังนั้นก็แท้แน่นอนนะครับแท้แน่นอนนะครับส่วนอีกหนึ่งบล็อกนะครับส่วนอีกหนึ่งบล็อกนอกจากที่จะเป็นบล็อกหูขีดแล้วนะครับบล็อกหูขีดตรงนี้นะครับอีกบล็อกหนึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่าบล็อกรางรถไฟ นะถ้าตรงนี้ไม่มีหูขีดตรงนี้ไม่มีเสาอากาศดูตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นร่อง นะครับ ดูตรงนี้ตรงนี้จะเป็นร่อง นะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นบล็อกแรก บล็อกแรกๆเลย แล้วพอมันเป็นร่องเนี่ยนะ ก็เลยแกะใหม่แกะทำใหม่นะครับ แล้วก็ไอ้บล็อกนั้นเนี่ยก็กลายเป็นบล็อกรางรถไฟเป็นบล็อกแรก แล้วก็เป็นบล็อกบล็อกหนึ่งที่นำ เอ่อเหรียญเนี้ยนำเหรียญบล็อกเนี่ย นะไปให้วัดหนองสระนะครับ ไปวัดหนองสระ ดังนั้นเนี่ยพระเจ็ดรอบจะออกวัดหนองสระเหมือนกันนะครับ ออกวัดหนองสระนะครับ วัดหนองสระจะเป็นหลังยันตรงนี้นะครับ หลังยันตรงนี้นะจะ ไม่ขาด นะครับ หลังยันตรงนี้จะไม่ขาด นะมองง่ายๆ แต่เหรียญจะบวมดูง่ายๆ เหรียญจะบวมๆ หน้าอุ่มๆหน่อย อันนี้คือเหรียญวัดหนองสระนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นบล็อกหูขีด อ่า เดี๋ยวเรามาดูบล็อกหูขีดเสาอากาศนะครับ อันนี้บล็อกหูขีดเสาอากาศ หูขีด อ่า อ่า นี่ครับ นี่บล็อกหูขีด เสาอากาศนะครับ นี่คือครบจบของเขาแล้วนะครับ บล็อกหูขีด เสาอากาศวิธีการดูเหมือนกันนะครับ ดูตัวตัดเห็นไหม นะครับ หางเลขเจ็ดฟึบพลิกขึ้นมา เจอติ่งเห็นปะจะมีติ่งติ่ง จะมีเนื้อเกินเกินหน่อย นะครับ เนื้อเกินเกิน หลังจากนั้น นะครับ หลังจากนั้นพลิกหลัง ดูยัน เห็นไหม นะครับ ยันจะเป็นปุยปุย เป็นจุดๆผดๆนะครับเนี่ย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  แต่ถ้ามันเป็นยันขยื่นอย่างเงี้ยนะครับ เป็นยันขยื่นแบบนี้นะครับ เราก็ ฟันธงได้เลยว่าเป็นพระแท้นะครับ เป็นพระแท้แน่นอน นะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการดูง่ายๆ เหรียญเจ็ดรอบนะครับ แล้วของแท้เนี่ยนะ ถ้าดูง่ายๆ ถ้าเลี่ยมมานะครับ เลี่ยมมาดูจากข้างหน้าเนี่ย นะครับ วิธีการดูคือหางนอนเนน ของเก๊เนี่ยจะมีหางนอนนอนเนนเนี่ย นะครับ ของเก๊เนี่ย เออจะมีเส้นเนี่ยนะ หางนอนอนเนนขึ้นมา แตกขึ้นมานะครับ ของเก๊จะมีเส้น นะ ของปลอมเนี่ยจะมีเส้นแตกตรงที่หางนอนเนนนะครับ ตาก็จะมีขี้ตา แต่ของแท้เนี่ยลองดูดูแววตาเขานะครับ ดูแววตาหลวงปู่ โอ้โห อ่า เนี่ยเห็นไหม ดวงตาเป็นดวงตาเลยนะครับ ยันขึ้นมาเป็นปุยๆนะครับ เห็นเป็นเอ่อรอยยันขยื่นก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ วิธีการดูง่ายๆนะครับ เหรียญของหลวงพ่อเจริญเจ็ดรอบ อันนี้ก็เหมือนกัน คราวนี้เรามาดูนะครับ เดี๋ยวผมเรียงให้ดู นะ ไอตัวของตัวตัดข้างบน จะเป็นตัวตัดตัวเดียวกัน นะครับ ดังนั้นเนี่ย มันจบที่ตัวตัดทั้งหมด นะครับ ลองดูเลย เห็นไหม มันจะมีติ่งนะครับ มีติ่งเหมือนกันหรือมีตัวตำหนิ นะ มีตำหนิเดียวกันทั้งหมด นะครับ เห็นไหม ถ้ามองแบบไกลๆก็จะเห็นนี่ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นทองแดง กระไหลนาคนะครับ หรือเป็นเนื้อเงิน มีลักษณะคล้ายกันหมดเลยนะครับ มีลักษณะคล้ายกันหมดเลย ดังนั้นสรุปได้เลยนะครับ วิธีการดูง่ายๆนะครับ วิธีการ ดูบล็อก ผมบอกไปแล้ว หูขีด เสาอากาศ นะครับ หูขีด บล็อกหูขีด อ่ะ อันนี้หูขีด อันนี้บล็อกหูขีด นะครับ แล้วก็ บล็อกหูขีดจะมีเนื้อเงินอย่างเดียว เออ นะครับ ของเก๊ ของเก๊นะครับ ของเลียนแบบเนี่ยจะมีบล็อกหูขีด แล้วก็เสาอากาศ ดังนั้นถ้าเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินเท่านั้นนะครับ เนื้อเงินเท่านั้นที่จะเป็น หูขีดไม่มีเสาอากาศนะครับ ไม่มีเสาอากาศ จะเป็นเนื้อเงินหูขีดอย่างเดียวก็คือหูขีดข้างนี้ หรือหูขีดข้างนี้ก็ได้นะครับ ในหนึ่งเหรียญ นะครับ ที่เท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ เท่าที่ผมเคยเห็นมาเนี่ย มีเหรียญเดียวนะ ตามประวัติในการสร้าง ก็คือ ในสมัยในยุคนั้นเนี่ยหลวงพ่อจะให้ถาก ถากพื้น อ่า ให้ลองถากพื้นแล้วลงยา ซึ่งที่พบเห็นมามีแค่เหรียญเดียวนะครับ ที่เคยเห็นมานะครับ ก็คือมีแค่เหรียญเดียวนะครับ อยู่ที่ เอ่อ ท่าเสด็จ อ่า ผมไม่บอกแล้วกันว่าใคร นะครับ อยู่ที่ท่าเสด็จนะ เหรียญนั้นจะพบเห็นมากนะครับ แล้วก็มีความสวยงามมาก ซึ่งเป็นเหรียญเดียวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ วิธีการดูง่ายๆนะครับ วิธีการดูง่ายๆนะครับ ที่ผมเคยบอกไป นะครับ พลิกมานะครับ ดูบล็อกก่อนนะครับ ว่าเป็นบล็อกหูขีด ถ้าเป็นเนื้อเงินก็จะเป็นบล็อกหูขีดอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าบล็อก ทองแดงนะครับ ก็จะมีทั้งหูขีดเสาอากาศนะครับ แล้วก็บล็อกหูขีด นะครับ นะ วิธีการดูง่ายๆของเหรียญเจ็ดรอบ ซึ่งเหรียญเจ็ดรอบนะครับ จะออกปีสามหกนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ เป็นเหรียญที่หลวงพ่อเนี่ยจะไม่ เขาเรียกว่าในยุคนั้นเนี่ย หลวงพ่อได้กล่าวไว้ว่า เอ่อ กูหมดห่วงแล้ว นะ หมดที่จะห่วงอะไรแล้ว ดังนั้นเนี่ยเหรียญเจ็ดรอบเนี่ยไม่ต้องใช้ห่วงแล้ว ไม่ต้องมีห่วงแล้ว ตัดห่วงออก เอาห่วงออก ไม่ต้องเอาห่วง ดังนั้นเนี่ยเหรียญก็เหมือนเป็นเหรียญกลม ไม่มีห่วง อ่า หลวงพ่อได้แฝงนัยยะของการสร้างพระนะครับ แต่ละรุ่นเอาไว้ ดังนั้นเนี่ย ในคลิปนี้นะครับก็ถือว่า ให้ความรู้ในส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องอะไรนะครับ ก็ต้องขอประทานอภัย นะครับ แล้วก็จะนำไปปรับปรุง นะครับเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้สมาชิกเนี่ยได้รับฟังแล้วก็ได้ดูเนี่ยอย่างง่ายๆ เอาตามง่ายๆบ้านๆที่เรา ได้เห็นนะครับ วิธีการดูง่ายๆนะครับ แล้วก็สามารถแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามกดดูได้เรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะนำ เอ่อพระวัตถุมงคลของหลวงพ่อเจริญเนี่ยมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมีหลาย หลายพิมพ์มากหลายรุ่นมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผง เหรียญหรือรูปหล่อนะครับ วันนี้นะครับก็ จบ ของการให้ดูนะครับ วิธีการดูของหลวงพ่อเจริญ ถ้าผมมีนะครับได้เหรียญเหรียญไม่แท้เหรียญเก๊มาเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้า ถูกใจไม่ชอบอะไรก็คอมเมนต์ฝาก วิพากษ์วิจารณ์ได้เลยนะครับ แล้วก็แนะนำมาได้ว่าควรทำอย่างไร มีพี่สมาชิกบางท่านได้บอกมาว่า ไม่ค่อยดัง ดังนั้นเนี่ยเสียงไม่ค่อยดัง ผมกำลังเก็บตังค์เดี๋ยวจะเก็บตังค์แล้วก็ ซื้อไมค์นะครับมาติดเพื่อให้ได้ยินชัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็แสงอาจจะปรับเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้มองเห็นได้ชัดขึ้น แล้วก็ดูได้ง่ายขึ้น วันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ได้แชร์ช่วยแชร์ให้บารมีของหลวงพ่อเจริญเนี่ย ดังแล้วก็ไกลเอาประสบการณ์เข้ามาแล้วให้ผู้คนเนี่ยนิยมมากขึ้นนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ